อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่กลัวการเริ่มต้นใหม่ อยากมีชีวิตที่ดี แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน ถ้าคุณกำลังอยากเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต คอร์สออนไลน์ออกแบบชีวิตและพัฒนาตัวเองด้วย Design Thinking จะช่วยคุณในการวางแผน ค้นหาตัวตนเพื่อสำรวจเส้นทางชีวิตใหม่ ให้ตรงกับความต้องการที่แท้จริงของคุณ เพราะชีวิตที่ใช่คุณกำหนดเองได้ มาพัฒนาตัวเองและสร้างชีวิตที่ดีไปด้วยกันนะครับ
เพิ่มทักษะและความรู้ เพิ่มความก้าวหน้าในอาชีพและคุณภาพชีวิต กับ Mahidol Channel Academy โดยมหาวิทยาลัยมหิดล
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน